อันนี้จากบริษัท
จาก
Double A นะคะ
Double A
มาช่วย แพ็คของที่ศปภ.ดอนเมือง
ใช่ค่ะ
คือที่อัดเนี่ยอยากถามพอดีเห็นข่าวอะค่ะ ออกรายการอะไรจำไม่ได้แต่มีจอมขวัญเป็นพิธีกรที่สัมภาษณ์ด็อกเตอร์เป็นอาจารย์สอนจากมหาลัยจุฬาบอกว่าจะส่งนักศึกษามาช่วย เสร็จแล้ว ทางทีมงานได้รับแจ้งว่าจะต้องใส่เสื้อแดงอะไรอย่างเงี้ยทาง หนูก็เลยมาดูว่าเอ๊ะ ที่มาเนี่ยมีใครได้รับแจ้งมั่งว่าจะต้องใส่เสื้อแดงถึงจะมาช่วยได้
ใส่เสื้อสีแดง
ซึ่งเชื่อว่าคงได้เห็นข่าวแล้วเนาะเพราะออกทีวีด้วยอะค่ะ ได้ดูข่าวไหมคะ
แต่ก็เห็นมีกว่ามีข่าวว่ามีกวนเสื้อแดงอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาต้องให้ใส่เสื้อแดงด้วยอะไรเงี้ย
ออกรายการ อ๋อแต่ คือคนที่จะส่งมาส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่าน่าจะแจ้งจากคนที่จัดมา อย่างเช่นทีมใครเป็นหัวหน้าทีมที่พามาที่นี่เขาก็จะแจ้งหัวหน้าทีมว่าจะต้องใส่เสื้อแดงถึงจะเข้ามาช่วยได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ทราบเลยใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีบอกใช่ไหมคะใช่ก็เลยมาแล้วก็
อันนี้ขององค์กรเราตั้งใจมาเองอะค่ะ
ค่ะ ก็เห็นเขาบอกว่าทางนู้นแจ้งว่าถ้าจะมาเนี่ยให้ใส่เสื้อของสีแดงเท่านั้น ซึ่งจริง ๆ ตอนแรกก็มี คนดอนเมืองอะนะคะ ซึ่งจำนวนหนึ่งก็คือเป็นคนเสื้อแดงในการเริ่มแรกตรงนี้ เพราะว่ามันก็ไม่มีคนมาช่วยตอนแรกเขาก็เกณฑ์ คนมาช่วยอะไรเงี้ยตอนหลังมามันก็มีข่าวที่แบบว่าประมาณว่า มาแล้วก็รับของยากหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอเอาของไปช่วยก็ยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาดูแล้วก็ลองมาถามดูแล้วก็จะเอาไปลงวิดีโอว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แล้วลงที่ไหนอะคะ
ค่ะ อ๋อ YouTube ค่ะ เดี๋ยวลงใช่จะโพสต์ไปคู่กันนะคะ ระหว่างรายการที่เขาออกสัมภาษณ์ คนที่ให้สัมภาษณ์นี่เป็นถึงด็อกเตอร์เป็นอาจารย์มหาลัยด้วย แล้วรายการพิธีกรด้วย ซึ่งข่าวที่ออกมาส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นการ discredit รัฐบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เกิดความเสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาดูเอง แต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสังกัดอะไรนะคะ ก็คืออยากมารู้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ถ่าย Double A นะคะ
ถ่ายเนี่ยค่ะ Double A ตอนนี้ก็ถามอยู่4-5ทีมแล้วค่ะ หลายสีมีทั้งสีส้ม สีเขียวกสิกร แล้วก็ สีขาวก็มีไปถามเขา เขาก็บอกไม่ได้รับแจ้งเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ